สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมนายแพทย์ธนกร ศิริชัย จะมาเล่าเรื่องที่สำคัญมากๆกับทุกคน โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้า ที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ ผมอยากถามคำถามหนึ่งก่อนนะครับ คุณรู้ไหมว่าไตของเรานั้นทำงานหนักแค่ไหน ตลอดชีวิตของคุณที่มีอายุ 60 ปี ไตของคุณกรองเลือดไปแล้วมากกว่า 40 ล้านลิตร คิดดูสิครับ 40 ล้านลิตรเลยนะ มันมากขนาดไหน ผม เป็นหมอมานานกว่า 30 ปีแล้ว เจอผู้ป่วยไตมาเยอะแยะมากมาย และที่น่าเศร้าก็คือ หลายคนไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองดื่มทุกวันนั้น มันกำลังทำลายไตอยู่ทีละนิด วันนี้ผมจะบอกคุณตรงๆ เลยว่ามี 5 อย่างที่ช่วยทำความสะอาดไต และอีก 5 อย่างที่เป็นพิษกับไตของคุณ ถ้าคุณดื่มอะไรที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 นี่ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าทำไมเรื่องของเครื่องดื่มถึงสำคัญมาก คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าอาหารต่างหากที่สำคัญ แต่จริงๆแล้วไตของเราตอบสนองต่อของเหลวเร็วกว่าอาหารเยอะเลย ของเหลวที่เราดื่มเข้าไป มันไปถึงไตภายใน 30-45 นาทีเท่านั้น แต่อาหารต้องใช้เวลาย่อยก่อน ดังนั้นเครื่องดื่มที่คุณเลือก มันมีผลโดยตรงต่อไตของคุณมากๆเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ 5 อย่างแรก นั่นคือเครื่องดื่มที่ช่วยทำความสะอาดไตและปกป้องไต อันดับแรกเลย น้ำเปล่า ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่มันสำคัญที่สุด คุณลุงคุณป้าหลายคนบอกกับผมว่า ไม่ค่อยกระหายน้ำดื่มน้ำไม่ค่อยได้ แต่ผมต้องบอกตามตรงนะครับ ไตของคุณต้องการน้ำเพื่อล้างของเสียออกไป ถ้าคุณดื่มน้ำไม่พอ ไตต้องทำงานหนักมากขึ้น เหมือนคุณพยายามล้างจานโดยไม่เปิดน้ำให้เต็มที่ มันยากใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้ดื่มอย่างน้อย 8 ถึง 10 แก้วต่อวัน หรือประมาณ 2 ลิตร ถ้าคุณกลัวลืมก็หาขวดน้ำใส่ไว้ข้างๆตัว ดื่มทีละน้อยตลอดวัน อย่ารอจนกระหายน้ำค่อยดื่มนะครับ อันดับที่ 2 น้ำมะนาว ทุกคนที่ฟังอยู่นี้ลองคิดดูนะครับว่า มีมะนาวอยู่บ้านไหม พรุ่งนี้เช้าตื่นมา คั้นมะนาวครึ่งลูก ใส่น้ำอุ่นประมาณแก้วหนึ่ง อย่าใส่น้ำตาลนะ ดื่มตอนท้องว่าง มะนาวนี้มีสารซิเตรตที่ช่วยป้องกันนิ่วในไต และยังช่วยล้างสารพิษออกจากไตอีกด้วย ผมมีคุณลุงคนหนึ่ง เขาดื่มน้ำมะนาวทุกเช้ามา 3 เดือน ตรวจเลือด ครั้งล่าสุด ค่าการทำงานของไตดีขึ้นเยอะเลย ง่ายๆ แค่นี้เอง อันดับที่ 3 ชาเขียว ชาเขียวนี้ดีจริงๆนะครับ มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าคาเทชินส์ช่วยลดการอักเสบในไต และยังช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงอีกด้วย ซึ่งความดันสูงนี่แหละเป็นศัตรูตัวฉกาจของไตเลย แต่ผมต้องบอกนะครับ อย่าชงเข้มเกินไป และไม่ควรดื่มเกิน 2-3 ถ้วยต่อวัน เพราะชาเขียวก็มีคาเฟอีนอยู่บ้าง คุณลองดื่มช่วงเช้ากับบ่ายดูนะครับ อย่าดื่มก่อนนอน ไม่อย่างนั้นนอนไม่หลับแน่นอน อันดับที่ 4 น้ำแตงโม คนไทยเราชอบกินแตงโมกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะหน้าร้อนๆแบบนี้ แตงโมมันดีมากๆเลยสำหรับไต เพราะมีน้ำเยอะ และมีสารไลโคปีนที่ช่วยลดการอักเสบ วิธีทำก็ง่ายมาก เอาแตงโม 2-3 ชิ้น ปั่นกับน้ำเปล่า นิดหน่อย ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย เพราะแตงโมหวานอยู่แล้ว ดื่มตอนเช้าหรือก่อนอาหารก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณเป็นเบาหวาน ก็ระวังหน่อยนะ อย่าดื่มเยอะเกินไป เพราะมีน้ำตาลอยู่พอสมควร อันดับที่ 5 และนี่คือที่หลายคนไม่ค่อยรู้จัก นั่นคือชาดอกคาโมไมล์หรือบางคนเรียกว่าชาคาโมไมล์ ชาชนิดนี้มันช่วยให้ผ่อนคลาย ลดความเครียด และที่สำคัญมันช่วยลดการอักเสบในไตอีกด้วย ดื่มก่อนนอนจะดีมาก ช่วยให้นอนหลับสนิท และในขณะที่คุณนอนหลับไตก็ทำงานได้ดีขึ้น เพราะตอนนอนหลับนั่นแหละ ร่างกายเราซ่อมแซมตัวเอง คุณลองหาซื้อจากร้านขายของฝรั่ง หรือซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ราคาไม่แพง เอาละครับ นี่คือ 5 อย่างที่ดีต่อไต ผมขอทบทวนอีกทีนะ 1. น้ำเปล่า 8-10 แก้วต่อวัน 2. น้ำมะนาวตอนเช้าท้องว่าง 3. ชาเขียว 2-3 ถ้วยต่อวัน 4. น้ำแตงโมสดๆ และ 5. ชาคาโมไมล์ก่อนนอน ง่ายๆใช่ไหมครับ ไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆเลย ตอนนี้ผมจะมาบอก 5 อย่างที่คุณต้องหลีกเลี่ยง เพราะมันเป็นพิษต่อไตของคุณจริงๆนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมเจอกับผู้ป่วยเยอะมาก อันดับแรกน้ำอัดลม โค้กเป๊ปซี่ ฟันต้า สไปร์ทุกอย่างเลย ของพวกนี้มันเป็นศัตรูของไตที่แท้จริง คุณรู้ไหมครับว่าน้ำอัดลม1กระป๋อง มีน้ำตาลประมาณ 10 ช้อนชา คิดดูสิ 10 ช้อนชา ใครจะกินน้ำตาล 10 ช้อนชาในครั้งเดียว แต่พอดื่มน้ำอัดลม เราดื่มโดยไม่รู้ตัว และที่แย่กว่านั้นคือ มันมีกรดฟอสฟอริกที่ทำให้เกิดนิ่วในไต และยังทำให้กระดูกบอบบางอีกด้วย ผมมีคุณลุงคนหนึ่งเขาดื่มโค้กวันละ2 ถึง 3 กระป๋อง มาเจอผมตอนอายุ 58 ไตเสื่อมระดับ 3 แล้วตอนนั้นผมบอกเขาว่า ถ้ายังดื่มต่อไปไม่เกิน 5 ปีเข้าล้างไตแน่นอน เขาเลยตัดสินใจเลิกเลย ตอนนี้ผ่านมา 4 ปีแล้ว ไตเขาไม่เสื่อมเพิ่ม กลับดีขึ้นอีกด้วยซ้ำ อันดับที่ 2 กาแฟที่มีครีมและน้ำตาล ทุกคนที่ฟังอยู่นี่อาจจะช็อกนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าห้ามดื่มกาแฟเลยนะ กาแฟดำที่ไม่ใส่อะไรเลย ดื่มได้แต่ไม่เกิน 2 แก้วต่อวัน แต่ถ้าคุณดื่มกาแฟ3 in 1หรือใส่ครีมเยอะๆ ใส่น้ำตาลเต็มๆแบบนี้ อันตรายมากเลยครับ คาเฟอีนมันทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นชั่วคราว และถ้าดื่มเยอะเกินไป มันบีบไตให้ทำงานหนักเกินไป ครีมกับน้ำตาลก็ยิ่งทำให้แย่ลง ถ้าคุณชอบกาแฟจริงๆลองเปลี่ยนเป็นกาแฟดำหรือใส่นมสดนิดหน่อยไม่ใส่น้ำตาล ดื่มตอนเช้าอย่างเดียวอย่าดื่มทั้งวันนะครับอันดับที่ 3 เครื่องดื่มชูกำลัง Red Bull Lipovitan M150 ของพวกนี้ อันตรายมากๆเลยครับ โดยเฉพาะกับคนที่มีไตไม่ดีอยู่แล้ว มันมีคาเฟอีนสูงมาก มีน้ำตาลเยอะ และที่แย่ที่สุดคือมีโซเดียมและสารอื่นๆที่ทำให้ไตทำงานหนักมากเกินไป ผมเคยเจอผู้ป่วยหนุ่มๆคนหนึ่ง อายุแค่35ปี เขาขับรถบรรทุกไกลดื่มเครื่องดื่มชูกำลังวันละ 4-5 กระป๋องมาเจอผมตอนไตวายแล้วต้องล้างไตตั้งแต่อายุ37นะครับน่าสงสารมาก ถ้าคุณเหนื่อยง่วงอย่าพึ่งเครื่องดื่มชูกำลังเลยพักผ่อนให้เพียงพอจะดีกว่าเยอะอันดับที่4น้ำผลไม้กล่องน้ำส้มกล่องน้ำองุ่นกล่องของพวกนี้ ฟังดูดีนะครับเพราะมีคำว่าผลไม้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ต่างจากน้ำอัดลมเลย เต็มไปด้วยน้ำตาลและสารกันเสีย คุณอาจจะคิดว่ามันดีกว่าน้ำอัดลมแต่ไม่ใช่เลยครับ กล่องเล็กๆ1กล่อง มีน้ำตาลประมาณ 20-30 กรัม ซึ่งเกินมาตรฐานที่ควรจะบริโภคต่อวันแล้วถ้าอยากดื่มน้ำผลไม้ให้ปั่นสดๆเองอย่าซื้อกล่องเด็ดขาดอันดับที่5และนี่คือตัวที่หลายคนไม่คิด นั่นคือแอลกอฮอล์เบียร์เหล้าไวน์ทุกชนิดเลยครับแอลกอฮอล์มันทำลายไตหลายทาง 1. มันทำให้ขาดน้ำ 2. มันทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น 3. มันทำให้ไตต้องกรองสารพิษเพิ่มขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าห้ามดื่มเลยนะครับแต่ถ้าจะดื่มเนี่ยควรดื่มน้อยมากๆเดือนละครั้ง2ครั้งพออย่าดื่มเป็นประจำ และถ้าคุณมีปัญหาไตอยู่แล้วเลิกเลยจะดีที่สุดครับพี่น้องทุกท่านครับผมรู้นะว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยมันยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราชินกับมันมานานบางคนดื่มกาแฟมาตั้งแต่เด็กๆบางคนดื่มน้ำอัดลมทุกวันแต่ผมอยากบอกคุณว่าไตของคุณทำงานหนักมากมาตลอด60ปี70ปีมันถึงเวลาแล้วที่เราจะดูแลมันบ้างผมขอให้คำแนะนำง่ายๆที่คุณทำได้เลย อย่าพยายามเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มทีละอย่างก่อน สัปดาห์แรก ลองเพิ่มน้ำเปล่าให้ได้ 8 แก้วต่อวันสัปดาห์ที่ 2เริ่มดื่มน้ำมะนาวตอนเช้า สัปดาห์ที่ 3เปลี่ยนน้ำอัดลมเป็นน้ำเปล่าหรือชาเขียวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆภายในเดือนเดียวคุณจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายดีขึ้นหายเหนื่อยง่าย นอนหลับสบายขึ้น มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับคือการตรวจสุขภาพ ถ้าคุณอายุเกิน50ปีแล้วควรตรวจไตปีละครั้งตรวจเลือดง่ายๆก็พอ ดูค่าครีอะตินิน ก EGFR ถ้าค่าผิดปกติ มาพบแพทย์เร็วๆ ยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ แก้ไขได้ง่ายเท่านั้น อย่ารอจนไตวายจริงๆ ค่อยมาหาหมอ ตอนนั้นสายไปแล้วครับ ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ผมอยากให้คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ตอนนี้เลย คิดดูสิครับว่า ในบรรดา 5 อย่างที่เป็นพิษกับไต คุณดื่มอะไรอยู่บ่อยที่สุด เลือกสักอย่างหนึ่ง แล้วตัดสินใจว่าจะเลิกหรือลดลงตั้งแต่พรุ่งนี้ แค่นี้ก็พอ อย่าคิดมากทำไปก่อน เดี๋ยวผลมันจะมาเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่ดื่มของพวกนี้อยู่บ่อยๆ ช่วยบอกเขาด้วย บอกด้วยความห่วงใย ไม่ใช่บังคับนะครับ บางทีเราอาจจะช่วยชีวิตใครสักคนได้ก็ได้ เพราะหลายคนไม่รู้จริงๆว่าสิ่งที่ตัวเองดื่มมันอันตรายขนาดไหน อีกคำถามหนึ่งที่หลายคนถามผมบ่อยๆเนี่ย คือถ้าดื่มอะไรผิดมานาน แล้วจะแก้ไขทันไหม ผมขอบอกว่าทันครับ ไตมันฟื้นตัวได้ ถ้าเรายังไม่เสียหายมากเกินไป ผมเคยเจอผู้ป่วยที่ค่าการทำงานของไตแย่มาก แต่พอเปลี่ยนพฤติกรรมดื่มน้ำเปล่าเยอะขึ้น เลิกของหวาน เลิกน้ำอัดลมภายใน 3-6 เดือน ค่าไตดีขึ้นเห็นได้ชัด ดังนั้นอย่าท้อแท้ อย่าคิดว่าสายเกินไป เริ่มวันนี้ยังไม่สายเลยสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือความดันสูงอยู่แล้ว เรื่องเครื่องดื่มนี้ยิ่งสำคัญเป็นพิเศษเลยครับ เพราะโรคทั้งสองนี้มันทำลายไตอยู่แล้ว ถ้าเรายังดื่มของที่เป็นพิษอีก มันเหมือนเติมน้ำมันใส่ไฟ ไตจะเสียเร็วมากๆ ดังนั้นถ้าคุณมีโรคประจำตัวอยู่ ยิ่งต้องระวังเรื่องเครื่องดื่มให้มากครับ มีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากแชร์คือเรื่องของเกลือ แม้ว่าผมจะพูดถึงเครื่องดื่ม แต่เกลือก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าคุณกินเค็มมาก ไตต้องทำงานหนักขึ้น พยายามลดเกลือลงด้วยนะครับ ไม่ต้องจืดมาก แค่ลดลงจากเดิมก็ดีแล้ว อาหารไทยเรามักจะเค็มหวานมาก ลองปรับลดลงดูครับ ก่อนจบผมขอทบทวนสั้นๆอีกครั้งนะครับ 5 อย่างที่ดี 1. น้ำเปล่า 2. น้ำมะนาว 3. ชาเขียว 4. น้ำแตงโม 5. ชาคาโมไมล์ 5 อย่างที่ต้องหลีกเลี่ยง 1. น้ำอัดลม 2. กาแฟที่ใส่ครีมน้ำตาล 3. เครื่องดื่มชูกำลัง 4. น้ำผลไม้กล่อง คุณลุงคุณป้าทุกท่านครับ ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆ มันทำงานเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้สึกตัว จนกว่ามันจะเสียจริงๆ ตอนนั้นมันสายไปแล้ว ดังนั้นเราต้องดูแลมันตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ยาก แค่เปลี่ยนเครื่องดื่มที่ดื่มทุกวัน ภายใน1เดือนคุณจะรู้สึกได้เองว่า ร่างกายดีขึ้นแน่นอน ผมเป็นหมอมายาวนานกว่า 30 ปี สิ่งที่ผมเห็นมันชัดเจนมาก คนที่ดูแลตัวเองดี กินดี ดื่มดี ชีวิตหลังเกษียณสบายมาก แข็งแรง เที่ยวได้ เล่นกับหลานได้ แต่คนที่ไม่ดูแลตัวเอง พอเกษียณไม่กี่ปี ก็เริ่มป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี้ ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆ เสียเงินเยอะ และที่สำคัญชีวิตไม่มีคุณภาพเลย พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมนายแพทย์ธนกร ศิริชัย ได้แชร์ความรู้เกี่ยวกับเครื่องดื่มที่ดีและไม่ดีต่อไตให้คุณฟังแล้ว ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ และครอบครัว อย่าลืมนำไปปรับใช้จริงๆนะครับ ความรู้ถ้าไม่ได้นำไปใช้ มันก็ไม่มีค่าอะไร ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ เพื่อให้คนอื่นๆได้รับความรู้นี้ด้วย และอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะมาแชร์ต่อไปในวิดีโอหน้า ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาหารที่ดีและไม่ดีต่อไต อย่าพลาดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ สวัสดีครับ